ทำไมเราต้องทำงานหนักขนาดนี้
เอกคิดว่างานของเรามันแค่ฝากถอนเงินเหรอ คนเราต้องการโอกาส ต้องการเวที ความรู้ ต้องรู้จักการออม รัฐจึงต้องการคนช่วย เพื่อช่วยคนอีกตั้งมากมาย ถ้าแค่นี้เราเหนื่อย และพระองค์ท่านล่ะ
มากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม
หมอเงินหมอความ ถามตอบ
อาจารย์ครับ แต่งงานมาห้าปี ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ไม่มีลูก เลิกกันแล้ว เขาจะเรียกร้องค่าเสียเวลาและค่าเลี้ยงดูได้ไหมครับ
เออ
ไม่ได้จดทะเบียน แล้วก็เลิกกันมาห้าปีแล้ว อยู่ๆจะมาบอกว่าจะมาฟ้องเรียกค่าเสียหายเรียกค่าเลี้ยงดูมันจะได้เหรอ
เสียหายอะไร
นั่นน่ะสิก็ไม่สมัครใจมาอยู่ด้วยกัน
เป็นไงผมไปกระทืบไปทุบไปตีหรือไงโก้
เออเนาะ
ปากฉีกคอหัก
อืมจดทะเบียนก็ไม่ได้จด
หูมีเท่าเดิมไหมเนี่ย
เท่าเดิม
ตามีเท่าเดิมเปล่า
เท่าเดิม
มันเสียหายตรงไหนอ่ะ
ก็เสียไงเสียห้าปีก็เสียตัว แล้วทำไง
โอ้ ทั้งหมดนี่ไม่มีใครได้ใครเสีย
อ๋อ
เมื่อเรารักกันอยู่ด้วยกันร่วมสุขร่วมทุกข์กัน
อืม
มีสุขก็ร่วมเสพ
อืม
มีทุกข์ก็ร่วมทุกข์
ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
ก็มันเป็นสามีภรรยากัน
อ่าเพียงแต่ไม่ได้จดทะเบียน
เป็นสามีภรรยาใครเกิดมาหรือแต่งงานแล้วสบายทั้งหมดมีไหม
อืม
มีไหม
ไม่มีอะ
แม้จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยมีตำแหน่งใหญ่โตมโหฬารบานตะเกียง
อืม เขาก็ต้องกัดก้อนเกลือกินกันเหมือนกันนะ
บางทีมันก็ทุกข์ใจสารพัดเรื่องนู้นเรื่องนี้
อื ม ถูกต้อง
คนที่จะสุขตลอดไม่มีครับนอกจากมะม่วง
อืม <laughs>
สุขคาต้น
ทุเรียนอ่า
<laughs> โอเคเอาละเมื่อเป็นอย่างนี้พึงรู้ได้เลยว่าผมพูดมาตลอด
อ่า
ตราบใดก็ตามที่คุณเป็นผัวเป็นเมียกัน
อืม
ไทยไทยบ้านๆเนี่ยแหละ
อืม
ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
อืม
แปลว่าต่างฝ่าย ไม่ได้มีอะไรผูกพันในทางกฎหมาย
พร้อมที่จะ convert ได้ตลอดเวลา
ใช่
อืม
หิ้วกระเป๋าก้าวลงบันไดได้ตลอดเพราะมันไม่มีอะไรมาผูกพันกันทางกฎหมาย
อืม อืม
นอกจากจิตใจเท่านั้นเอง
อืม
เมื่อใจคุณสิ้นรักสิ้นผูกพันต่อกัน
ก็ทางใครทางมัน
ก็อย่างที่คุณว่าหิ้วกระเป๋าก้าวลงบันได
อืม อืม
จะไปไหนดีก็เชิญ
อืม
จบแล้ว
อืม
ถามว่าจะมาเรียกร้องอะไรต่อกันนะ
อืม
การจะเรียกร้องอะไรต่อกันได้นั้นแปลว่า คุณจะต้องเป็นคนที่กฎหมายรองรับ
อืมก็คือต้องจดทะเบียน
เออเนี่ยเมื่อคุณไม่มีทะเบียนสมรส จะมาอ้างอะไร
เพราะนั้นต่อให้ฝ่ายชายไปมีแฟนใหม่ก็ทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ แม้ว่ามันจะไป เลิกโดยไม่มีเหตุผลที่มันเลิก
อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
เว้นไว้แต่ในระหว่างห้าปี
อืม
อยู่กินด้วยกันร่วมกันทำมาหากิน
อืม
จนกระทั่งเกิดทรัพย์สินก้อนใดก้อนหนึ่งขึ้นมา
อ
อืย่างนั้นเขาเรียกว่า
ม อืม
กรรมสิทธิ์รวม
อ๋อ
ถ้ามีกรรมสิทธิ์รวม อย่างนี้ ฟ้องร้องขอแบ่งได้ เพราะมันเป็นหุ้นส่วน
อ๋อ อืม
ทำมาหากินซึ่งกันและกัน แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยมีแต่เสื่อผืนหมอนใบกับพัดลมเก่าๆ
อืม ก็ไม่มีอะไร
ตัวใครตัวมัน
อืม
หมอเงินหมอความถามตอบ